มีแค่แข่ง แต่ว่าประเด็นคือเขาแต่ว่าคือเราเขามีโปรเจกต์
สวัสดีครับวันนี้อันนี้จะมารีวิวเอ่อป๊อป popping candy นะครับ ก็เป็นเป็นไอไส้กรอกกับไข่ดาว
นะครับนี่แกะ นี่ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
อันดับแรกเลยเราก็ ต้องเอาอันนี้ออกใช่ไหม
แล้วมันก็จะมีที่เปิดตรงนี้นะครับ ดึงมาอีกอันนึงแป๊บนึง
ส่วนอันนี้ก็คือที่กลับด้านแล้วก็มีดส่วนอันนี้ก็คือ popping candy
อืม
อันนี้เขาก็มีวิธีรับประทานนะครับ
ก็คืออันดับแรกเราก็ต้องเทป๊อปปี้ ลงบนถาด
อืมค่ะ
ทั้งสองช่อง
อืม
ก็คืออันนี้
ตัดเลย ตัด
ระวังมือลูก
หายไปไหนคะ ใส่ทั้งสองถาด ใส่ลงทั้งสองถาดเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็
แกะไข่ดาวและไส้กรอกให้พร้อม แกะแกะ นี่ โอเค
ค่อยๆเทใช้ช้อนลูก
แล้วก็แกะแบบนี้ รู้สึกมีน้ำด้วย
นี่ไงช้อนช้อน
ช้อนช้อนเราแกะเราแกะให้พร้อมก่อนเราจะได้ไปด้วยกัน
อันนี้ก็แกะได้แล้ว
คว่ำไปเลยได้ไหมลูกคว่ำเลยได้ไหมอ๋อ
เออ
คว่ำเลย
ไม่ได้ เออได้ได้ได้
โอเคโอเค
โอ้โห
ว้าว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 
โอ้
ออกได้ไหมโอ้โหทอดทอดดังกรับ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 
โห อ่ะใส่เข้าไป แล้วก็กด
บีบนิดนิด
อื
โอเค
ม
ครับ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  สุกแล้วมั้ง
ป๊อปแป๊บ popping มันเป็น popping candy
อ่าลองชิมดูสิ ชิมไข่ดาวหรืออะไรก่อน
ชิมชิมให้กรอบก่อนดีกว่า น่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่
อืมดังกระดับดับดับ
ใช่ ใช้ช้อนดีกว่า ช้อนง่ายกว่า
อืมจะได้กินไหม
จะได้กิน
อืม อืมเป็นไง
ว้าว
เยลลี่ใช่ไหม
เรดี้
รสชาติหวานหรือเปรี้ยวหรืออะไรยังไง
ไม่มีอมเปรี้ยว
หวานอย่างเดียวเลย
หวานอย่างเดียวเลย ไปนี้ก็จะกินไข่ดาว
ไข่ดาวรสอะไรเมื่อกี้รสสตรอเบอรี่ใช่ไหม
อันนี้รสส้มส่วนตัวเจลลี่สีขาวอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นรสอะไร ตัดไปก่อนแล้วกัน โอ้โห
<laughs>
อืมก็ส้ม ช้อนตักกิน อืม
จะกินยากไปสักนิดนึง
อืม ก็เยอะนิดนึงติดรสหน่อย
เป็นไง อร่อยไหม
อันนี้เป็นรสเปรี้ยวๆ
อืม
ไข่ ไข่ก็จะหลุดเงียวไข่แดง
อืม อร่อยว่ะ
ทอด <laughs> ทอดปลอม